ฮาลีฮาโลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ เมื่อวานเนาะก็เป็นวันศุกร์เราก็ไปขายของตามเคยค่ะ แต่คุณฝนเพิ่นก็มาให้พรแต่เช้าเลยแสดงว่าเราจะขายดีเนาะมื้อนี้วืนเด้ <laughs> ก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเฮาสิขายได้บ่เนาะแต่สาวญ้อมีลางสังหรณ์ว่ามันสิขายได้ดีหั้นนะ <laughs> หลังจากเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเฮาก็จะมากินข้าวก่อนนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเด้เนาะก็เอาป่นปลามากินนะคะ นี่ป่นปลาทูนาเนาะกับผักนี่ก็ทอดไว้นะคะ standby ไว้เนาะเพื่อลูกค้ามาก็สิได้อันอุ่นให้เพิ่นหั้นนะมันจังเร็วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกับข้าวของเรานะคะ กับข้าวของเราก็มีแบบเดิมนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นผักที่แยกไว้จากแกงแดงไก่เนาะค่ะเนาะบ่ได้ใส่รวมกัน เพราะว่ามันจะทำให้ผักเอ่อเละเนาะมันจะไม่น่ากินหั้นนะแต่ก่อนทำรวมกันเนาะพอนานๆไปอันเครื่องทำความร้อนมันเฮ็ดให้ผักมันเละหั้นนะตามมาด้วยผัดเปรี้ยวหวานไก่ใส่มะม่วงหิมพานต์เนาะค่ะเนาะเมนูนี้ก็ขายดีเนาะเมนูสุดท้ายก็คือผัดเส้นนะคะ ผัดเส้นไข่เนาะเส้นนี้คนเยอรมันชอบกินมากเลยนะคะ มันคล้ายๆเส้นสปาเกตตี้เนาะนี่นางกวักก็ทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะ วันนี้แต่ช่วงเช้าลูกค้ายังเงียบอยู่เนาะจ๊ะเนาะฝนก็เพิ่งหยุดตกไปเนาะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูข้าวของเราบ้างมื้อนี้หุงเก้าถ้วยเนาะค่ะเนาะเก้าหน้าเนาะ <laughs> ถือเคล็ดพุ่นเด้บรรยากาศหน้าร้านก็ประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะจากนั้นก็รอลูกค้าอย่างเดียวเลยก็มาลุ้นนำกันเด้อค่ะมื้อนี้สิขายได้อยู่บ่
ฮาดี้ฮัลโหลทักทายสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ลูกค้ายังไม่มีเนาะค่ะเนาะก็จะมาพักกินข้าวนะคะ พักกินข้าวก่อนเด้อค่ะใหญ่ๆอุ้ยเสียงแตรเสียงแตรรถบีบตืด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 ก็สินั่งเก้าอี้อันสูงเกียดนี่แหละโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้วภารกิจ กับข้าวเนาะมันนี่ก็สิแจ่วปลาค่ะแจ่วปลาทูน่าเนาะอืมแซ่บกินพอให้มีพลังบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้บ่มีเวลา เขาให้เปลี่ยนเวลามาเปิดนะคะ แต่เช้าเลยเก้าโมงอ่ะเขาให้มาเปิดแต่เช้าก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวอันนี้ก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน มันเหลือจากเฮ็ดข้าวปุ้นหวะ โอ้ย มีแฮง เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันมื้อนี้สิขายดีบ่ <laughs> อาชีพแม่ค้าเนาะ ไม่มีทางรู้อนาคตเลย บางวันขายดี บางวันขายไม่ดี แค้นข้าว น้ำก่อน โอ้ย เป็นแม่ค้าสองวัน เดี๋ยวจะหาอาชีพเสริมอื่นเฮ็ดอยู่ เบิ่งลู่ทางก่อน ได้ยินอยู่บ่จ๊ะ หรือว่าได้ยินแต่เสียงรถ <laughs> รถหลายแถวนั้น ผู้คนพลุกพล่าน กับข้าวที่เฮ็ดก็บ่หลาย เพราะว่าหยังก็บ่หลายอย่างเนาะ สองอย่าง แล้วก็ผัดเส้น สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะค่ะ ยังบ่รู้ว่าเรามีพื้นที่น้อยเนาะ ตู้เย็นก็แค่แช่แข็งหนึ่งตู้ แล้วก็ธรรมดาหนึ่งตู้เนาะค่ะ แล้วก็แช่น้ำอีกหนึ่งตู้ มันใส่ได้น้อยก็เลยเฮ็ดเมนูได้บ่หลาย มาเบิ่งกันว่าสิขายได้อยู่บ่ ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา ขายผัดไทยไปได้กล่องหนึ่ง ผัดไทยกุ้ง ผัดไทยสาวญ้อก็เป็นผัดไทยประยุกต์เนาะ เพราะว่า ใส่แครอทกับกะหล่ำเอา กะหล่ำขาว บ่ได้ใส่ เอ่อ ถั่วงอกกับ เอ่อ อิหยังกุ้ยช่ายเนาะ ก็ใส่หอม หอมบั่วแทน
Guten Appetit.
Danke. Ein paar hast du satt?
Aber auch gegessen, ja. Was sag ich, soll ich noch Tüten holen?
Bist du satt, ne?
Bist du satt, ist richtig, genau.
<laughs> บางภาษา
Hast du gegessen? Hast du gegessen, kann man sagen, aber sonst bist du satt, ist richtig, genau. Was wollte ich noch?
พวกก็สอนภาษาไปนำ แก้ให้เนาะเวลาเราเว้าผิดอ่ะ
Ja, ja, ja. Zwei Sachen wollte ich noch.
ฝึกไปเรื่อยๆภาษากะได้เจอลูกค้ากับ พอได้จำ อืมเว้าพื้นผัดไทย เพราะว่าวัตถุดิบ ของเรามัน เราเปิดแค่วันศุกร์กับวัน จันทร์เนาะ ถ้าเราซื้ออัน ถั่วงอกมาไว้เลยแบบนี้มันก็สิเฮ็ดให้เน่าเฮ็ดให้เสียไปเลยนะ ก็เลยตัดปัญหาคือ มันเว้นระยะห่างกันเกินไปเนาะ เราก็เลยตัดปัญหาก็คือใส่ผักอย่างอื่นแทนเอา แต่เราก็มีรูปโชว์อยู่แล้วว่าเราใส่ผักอะไรเนาะ เขายังสิบ่ได้เว้าใส่ได้เนาะ ผัดไทยมันต้องใส่อันนี้อันนี้แบบนี้นะ แต่ถ้าเขามีรูปโชว์อะว่าผัดไทยของเรามันเป็นแบบนี้อะ เขาก็ สิบ่มีข้อโต้แย้งเนาะ <laughs> เฮ็ดหยังก็ได้เนาะ คะแนนมัน มันได้ทำอะนะ คะแนนมันทำเงินได้ เอาที่เราสะดวกสบาย คนดูแลร้าน คนดูแลร้านของเรานะคะ <laughs> สวัสดีครับเนี่ย
Ah, สวัสดีครับ Halli, hallo. <laughs> Bin ich schon wieder auf Sendung hier. Merk das gar nicht.
เออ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 กองกระไดอืม ให้เห็นพระเอกสัสๆพระเอกของเรา เดี๋ยวสิเห็นลูกค้า อันนี้เอาไว้กินครับบ่าย <laughs> พอได้มีแหง มื้ออื่นเทศกาลของเมืองคีเนาะเขาฮ้องว่า Kieler Woche เพิ่นสิเริ่มมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็อาจสิมีบ้างแบบเริ่มทยอยขายเนาะ แต่เริ่มจริงๆคือมื้ออื่น ถ้าว่างสิพาไปเลาะ ก็ว่างหั่นล่ะ ถ้าบ่เมื่อย <laughs> สิพาไปเลาะ จัดใหญ่มากได้กว้างสถานีกว้าง ลูกค้ามา
Kann man mit Karte bezahlen?
Ja, Karte, ne?
Ja, geht auch.
<laughs> โอ้ย มืออาชีพเถอะว่า โอ้ย schön professionell โอ้ย โอ้ย ที่รัก so schön โอ้ schön sehr schön
Oh, sehr schön.
โอ้ย
พออ้ายบ่าวเยอรมันนวดไปได้สักพักเนาะประมาณ สิบ นาทีก็เกิดเหตุบ่คาดฝันนะคะ ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆเลยเนาะทุกคนตื่นเต้นมากเลยนะคะ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะอ้ายบ่าวเยอรมันก็สนุกกับการรับออเดอร์จากลูกค้าเนาะค่ะเนาะที่ประทับใจสุดๆ คือลูกค้ายืนรอเราถึงจะนานลูกค้าก็ยังรอที่จะซื้อของของเราหั้นนะรสชาติแซ่บหรือเปล่าเราก็บ่อาจตอบแทนลูกค้าได้เนาะค่ะเนาะคนไทยอย่างเราก็เน้นที่บริการนะคะ การบริการลูกค้า ดีลูกค้าก็ประทับใจเนาะจ้ะก็อาจสิกลับมาอีกประมาณนี้นะ ความคิดของสาวญ้อดอกว่า <laughs> และการรอยยิ้มสยามของเฮานั่นเองนะคะ คือเอกลักษณ์เนาะกะมีลูกค้าประจำแล้วเนาะค่ะประมาณ สามสี่ คนเนาะมื้อนี้ผัดไทยกุ้งรู้สึกว่าขายดีเป็นพิเศษนะคะ ปกติกุ้งสิเหลือกลับบ้านเนาะแล้วไก่จะหมดนะมื้อนี้กุ้งหมดเลยนะเตรียมกุ้งมาประมาณห้าทีเนาะค่ะกะขายได้หมดเนาะคิดว่าสิขายได้บ่หมดไงก็เลยเอามาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแต่สุดท้ายก็หมดนะคะนี่ข้าวเก้าถ้วยของเราก็หมดเนาะเสื้อบอกทุกคนนี้เพิ่งจะบ่ายสองเองนะบ่ายสองโมงครึ่งนะกับข้าวก็เหลือประมาณนี้ อันนี้ทำรอบสองแล้วนะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ใส่มะม่วงหิมพานต์นี่แกงแดงนี่ก็ไม่เหลือเลยเนาะจ้ะเนาะ ข้าวนี่ก็หุงเพิ่มนะคะ หุงเพิ่มแค่นี้เนาะเพื่อให้พอดีกับผัดเปรี้ยวหวานไก่เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เป็นของทอดก็ขายได้เรื่อยๆอยู่มื้อนี้เฮาสองคนก็กลับบ้านด้วยรอยยิ้มเนาะค่ะเนาะดีใจหลายขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยขายมาในรอบ
สองเดือนเลยเนาะจ้ะ
มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ค้ามือใหม่อย่างพวกเราด้วยเด้อค่ะเด้อชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย